สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับเป็นประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ต่อจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีพระราชดำริที่จะสืบสานและขยายผลความสำเร็จของสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้า ในโครงการโอลิมปิกวิชาการของไทย มีพระราชดำริว่าตำราที่ใช้อบรมในค่ายโอลิมปิกวิชาการ เป็นหลักสูตรมาตรฐานสากล ซึ่งจัดทำโดยคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาวิชาต่างๆ หากสถานศึกษาโดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ในชนบทได้รับ จะเป็นประโยชน์แก่ครูและนักเรียนที่สนใจ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พัฒนาเป็นแบบเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งนอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายจัดพิมพ์ ยังง่ายต่อการนำไปใช้ประกอบการเรียนการสอน หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีพระราชประสงค์ให้จัดส่งตัวแทนนักเรียนไทย ไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการสาขาวิชาใหม่ๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระราชทานพระราชดำริ ให้พิจารณาคัดเลือกนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ มูลนิธิ สอวน จึงได้ร่วมกับภาควิชาภูมิศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดทำหลักสูตร คัดเลือกนักเรียนเข้าอบรม ก่อนส่งเป็นตัวแทนไปแข่งขัน ไอ จี อี โอ ครั้งที่ สิบสอง ณ สหพันธรัฐรัสเซียในอีก สาม ปีต่อมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิ สอวน สนับสนุนการจัดอบรมและคัดเลือกตัวแทนนักเรียน ไปแข่งขันภาษาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ นับเป็นโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศสาขาที่ สิบเอ็ด ของไทย นอกจากทรงสนับสนุนโครงการโอลิมปิกวิชาการ ยังทรงเห็นความสำคัญของการส่งเสริมให้เด็กไทย เข้าร่วมประชุมระดับนานาชาติ พระราชทานพระราชดำริ ให้มูลนิธิ สอวน พิจารณาคัดเลือกนักเรียน เข้าร่วม Asian Science Camp เปิดโอกาสให้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล อันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า
ด้วยพระดำริของ พระองค์ท่านนะครับ เราก็เข้าไปร่วม Asian Science Camp ก็เป็นเครื่องที่ช่วยทำให้เยาวชนไทยเนี่ยได้พบกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำได้เจรจากันอย่างใกล้ชิดเกิดแรงบันดาลใจจากผู้ที่เป็นเลิศจริงๆทางวิชาการ ก็ทำให้เขาอยากจะเรียนในวิชาทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เพิ่มเติมขึ้น
ทรงติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิสอวนมาตามลำดับ เสด็จพระราชดำเนินไปเป็นองค์ประธาน ทรงเข้าร่วมงานตลอดจนกิจกรรมต่างๆ พระราชทานคำแนะนำและกำลังใจแก่ตัวแทนนักเรียน คณะกรรมการมูลนิธิ ตลอดจนคณาจารย์และบุคคลต่างๆอยู่เสมอ
มูลนิธิสวนจะมีการประชุมประจำปีของกรรมการมูลนิธิ มีพระราชดำริและคำแนะนำเพื่อให้มูลนิธิได้ทำประโยชน์มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเป้าหมายที่สองทำให้การศึกษาของประเทศไทยด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยได้ยกมาตรฐานขึ้น
แม้จะมีพระราชภารกิจหลากหลายด้าน แต่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็ทรงสนับสนุนโครงการโอลิมปิกวิชาการ และงานของมูลนิธิสอวนอย่างเต็มพระกำลัง ด้วยทรงเห็นว่าทุกองค์กรที่ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาของเด็กและเยาวชนไทยอย่างจริงจัง ล้วนมีส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญให้แก่สังคม